สวัสดีค่ะท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ทั้งช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อสวัสดียามมื้อแลงท่านผู้ชมคลิปนี้ แอดมินหนูน้อยสิพาพ่อแม่พี่น้องมาตามต่อรัฐบาลไทยของปู่สังขะเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชม ลาวพัฒนางวดวันจันทร์ หนูน้อยเห็นใต้คลิปแม่ FC เพิ่นว่าบ่ออกติ ลาวพัฒนาไหม คลิปที่หนูน้อยลงไปนั่นถ้าบ่ออก งวดวันที่20ก็เป็น งวดถัดไปเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้แอดมินหนูน้อยสิพาพ่อแม่พี่น้องมาตามต่อเก็บเกี่ยวข้อมูล แนวทางรัฐบาลไทย ของปู่สังขะท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาแนวทางปู่เลขเด่นปู่หายหาจับคู่2581หลุดเด้อค่ะเด้อเลขล่าง ปู่เด่น7ตัวเดียว จับคู่7303จับคู่บ่เขาเลขเด่นขึ้นบนเด้อท่านผู้ชม งวดนี้ ได้มาแล้วท่านผู้ชมเลขเด่นปู่สังขะแล้วก็เลขจับคู่ งวดนี้ ปู่ให้เด่นบนกับล่างเด่น เลขเด่นวิ่งรูดปู่ให้เป็นบนเป็นล่างเด้อค่ะเด้อแล้วก็สิมีจับคู่มาให้นำชุด3ตัวเลขวินมาให้นำท่านผู้ชม เอามาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะ แต่ก่อนจะไปรับชมแนวทางสำหรับคลิปนี้ท่านใดที่เข้ามาแล้ว อย่าลืมหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้นำแน่เด้อค่ะเด้อ ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะคะท่านใดกดแชร์บ่ได้ ขอหัวใจคนละ1ดวงเด้อท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มไลน์ฟรี add ID ไลน์เด้อค่ะเด้อ NOO 1599เข้ากลุ่มไลน์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย add ไลน์ ID เข้ามาแล้วอย่าลืมส่งสติกเกอร์เข้ามาด้วยนะคะ มาเบิง แนวทางของปู่สังขะก่อนเนาะค่ะเนาะแนวทางรัฐบาลไทยเด้อท่านผู้ชม เก็บเกี่ยวข้อมูล แต่ละสำนักท่านผู้ชม รัฐบาลไทยนะคะ รัฐบาลไทยปู่สังขะ ประจำงวดวันที่1กพ68มักกะจัดขัดพานเด้อท่านผู้ชมทุกคลิปวิดีโอ แอดมินหนูน้อยวางให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ หนูน้อยขอบคุณแนวทางรัฐบาลไทยปู่สังขะเด้อค่ะเด้อทั้งไทยทั้งลาว ที่แบ่งปัน หนูน้อยมาลงทางช่อง YouTube เด้อค่ะเด้อ ปู่สังขะนะคะงวดนี้มีเลขวินนำเด้อท่านผู้ชมเอาเลขวินก่อนนะคะเนาะเลขวินว่างเป็นงวดแรกท่านผู้ชม เลขวิน เบิ่งไปก่อนเด้อค่ะเด้อ เบิ่งไปก่อนเด้อท่านผู้ชมเลขวิน บนล่างนะคะมาครบบนล่าง เลขวินมี258 169ต่อมาเลขเด่น เลขเด่นบนล่างเด้อท่านผู้ชมเลขเด่นบนล่าง เด่น9กับ5งวดที่ผ่านมาเลขเด่นบนล่างของปู เข้าไปที่เด่น7เด้อค่ะเด้อ แต่ว่างวดที่ผ่านมาปูแยกไหมท่านผู้ชมงวดนี้ปู ให้เป็นบนล่างเลยเนาะค่ะเนาะเอาไปทั้งบนทั้งล่างเลยท่านผู้ชม เลขเด่นบนล่างนะคะเด่น9กับ5หน่อยมักเลขเก่าแล้วท่านผู้ชม เก่ายังอยู่บ่ท่านผู้ชม ต่อมาจับคู่บนเด้อท่านผู้ชมบน แต่ว่าจับคู่นี่ปูแยกบนแยกล่างให้เด้อค่ะเด้อจับคู่บนนะคะมี3คู่ คือ25 27 81ล่างกะมี3คู่คือกันท่านผู้ชม69 62 92งวดที่ผ่านมาปูจับคู่บพานเด้อค่ะเด้อเลขเด่นปู เข้าไปที่เด่น7เด้อท่านผู้ชม ชุด3ตัวนะคะมี4คู่8 9 5 3 9 6 9 5 2และ4 5 1 แนวทางรัฐบาลไทยเด้อท่านผู้ชม แนวทางรัฐบาลไทยนะคะ ปู่สังขะ ถ้ามักชื่นชอบกะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ ให้นำเด้อคุณพ่อคุณแม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะคะแอดมินหน่อยกะสิได้มีกำลังใจมาลงแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมติดตามกันเนาะค่ะเนาะ สำหรับชุดเน้นเจาะบอมี่เด้อท่านผู้ชม เลขวินนะคะมี 2 5 8 1 6 9เด่นบนล่างวิ่งรูดเด้อท่านผู้ชม เด่นบนล่างวิ่งรูด เด่น 9 กับ 5บนจับคู่มี 2 5 2 7 8 1 ล่างจับคู่มี 6 9 6 2 9 2 ชุด 3 ตัวมี 8 9 5 9 5 2 3 9 6 4 5 1พ่อแม่พี่น้องเบิ่งไปก่อนก็ได้เด้อค่ะเด้อสำหรับเลขจับคู่ปูท่านผู้ชม เพราะว่าปูจับคู่บ่เขางวดที่ผ่านมาเขาแต่เลขเด่นเด้อค่ะเด้อเขาแต่เลขเด่นให้ล่างขึ้นบนนะคะ เอาไปที่นี่คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวแอดมินหน่อยสิพาไปเบิ่งเลขปฏิทินท่านผู้ชม มาเบิ่งเลขปฏิทินท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมา เห็นบ่เนาะคุณพ่อคุณแม่ นี่ท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมา 8243เลขออก23เด้อท่านผู้ชม ปัจที่นี้มาเบิ่งงวดวันที่1กุมภาท่านผู้ชม งวดวันที่1กุมภา1กุมภาพันธ์ท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ เห็นคือกันบ่ท่านผู้ชม หนูหน่อย เห็น8659คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อ8659ท่านผู้ชม เอามักกะจัดคัดกะพานเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ สำหรับแนวทางเลขปฏิทิน เอาสำหรับท้ายคลิปนี้ผู้ใดสิสั่งกาแฟยาสีฟัน add ID LINE เข้ามาสั่งได้เลยเด้อค่ะเด้อ กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะ จะมีโมโน กับขาวชะงุ้มนะคะ โมโนบำรุงสายตาขาวชะงุ้มแก้ปวดเมื่อย ยาสีฟันท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากนะคะ อย่างเช่นปวดเหงือกปวดฟันปากเป็นแผลปากร้อนในบ่อยๆนะคะ สกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้หลอดละ 190 บาท กาแฟกล่องละ 260 บาทนะคะ ท่านใดสนใจก็ add ID LINE เข้ามาสั่งได้เลยเด้อค่ะเด้อ ID Line NOO 1599 นะคะ หากท่านใดโทรมาหนูน้อยบ่รับสายเนาะค่ะเนาะ add ID Line หลังไมค์เด้อท่านผู้ชม เอาคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะเด้อพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ